สวัสดีชาวแคมปิ้งนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับ ผมนะครับ ช่อง เที่ยวตกปลาแคมป์นะครับ วันนี้ก็ มาตั้งแคมป์นะครับ ที่ณอ่างดอกกรายแคมปิ้งนะครับ อยู่ที่ ระยองนะครับ นะครับ อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ ก็ วิวตอน สายๆนะครับ วันนี้ก็ ราวๆแปดโมงนะครับ พระอาทิตย์นะครับกำลังจะขึ้นนะครับนี่ครับร้อนเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเอ่อเมษายนนะครับ มาแคมปิ้งกลางเต็นท์นะครับ ท้าแดด นะครับ จะดูว่า แดดมันจะร้อนขนาดไหนนะครับ <laughs> ครับ ก็ เป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับ ช่วงหน้าร้อนแล้วก็ คนตั้งแคมป์ก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับ ก็มีประปรายครับ พอดีว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะกลับ บ้านต่างจังหวัดกันนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้กลับไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ มาตั้ง แคมป์นะครับ ถึงว่า แดดจะร้อนแต่ว่ามีลมนะครับ อยู่ติดอ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างดอกกรายนะครับก็ วิวก็โอเคนะครับ ครับ เดี๋ยวก็จะให้ เครดิตทางลานแคมปิ้งหน่อยครับ ก็จะโฆษณาให้เขาสักหน่อยนะครับ นะ นี่ครับอีกทีนึงครับ หน้าอ่างดอกกรายแคมปิ้งนะครับ นะฮะ อยู่ที่ ขอบอ่าง ดอกกรายนะครับ ระยองนะครับ Search Google Map นะครับ ช่วงนี้ก็คนจะ ประปรายครับเบาๆบางนะครับ เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ บรรยากาศก็โอเคครับดีครับ แต่แดดร้อนนะครับ เพราะเป็นช่วงเดือนเมษาก็เข้าใจนะครับ ลมเสียงลมได้ยินเสียงลมไหมครับ นะ แต่ว่า พูดถึงว่าอากาศก็ไม่ร้อนนะครับ ร้อนแดดเฉยๆมันไม่อบอ้าวครับ ถ้าใครสนใจก็เชิญครับ ตอนนี้น้ำก็ แห้งครับน้ำลงไปเยอะเลยครับ ใครมาตกปลาตอนนี้ก็ พอได้ตัวนะครับพอมีตัวอยู่ครับ แต่ว่า น้ำมันจะตื้นนะครับ ต้องลงไปนู่นแล้วก็เกาะ เกาะตรงนู้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับนู่นนะครับ ตีออกไปทางตีเบ็ดออกไปทางนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็มีตกครับ อันนั้นเขามาค้างคืนครับ นะ ถ้ายิ่งมีเรือได้ยิ่งดีครับไปเกาะเล็กๆนั่นนะครับ สำหรับสายตกปลานะครับ น้ำลงอ๋อตรงนั้นมีตอ นะ โพรงโพรงไม้ ฮะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพไว้แล้วก็ ถ้ามาครั้งหน้าก็ น้ำขึ้นเราจะได้รู้ตำแหน่งเลยครับว่า ตรงไหนมีตอตรงไหนมีโขดหินโขดดินนะครับ ก็ เรามันสาย ตกปลาสายแคมป์อยู่แล้วครับ ต้องศึกษาครับณพื้นที่ตรงนั้นนะครับ นะครับเดี๋ยวก็ จะเดินไปเรื่อยๆนะครับรอบๆนะครับ ก็บอก ก็ หน้าร้อนนะครับคนเบาบางนะครับแต่ก็พอมีครับ นะ ตรงนั้นสามเต็นท์นะครับเรียงเรียงนะครับ ตรงนี้ลมเย็น โอ้ตรงนี้เย็นมากเลย ก็ วันนี้ก็ ก็ผม ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ครับ แล้ว เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ